นอนดูดาวอะไรแบบนี้นะโอ้โหหล่อจัดหล่อจริงนะสำหรับแบบนี้นะยางนะซีรีส์อยู่ที่ 285 นะทับ60 R18 285 คืออะไรครับ 285 คือที่สัมผัสกับพื้นถนน สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ครับ เราเจอกับแท้ง 300 ครับ ตัวดีเซลนะ รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็แต่งแบบจัดเต็มที่สุดเท่าที่เคยมีมานะ แต่งแบบไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนครับ เพราะเรามาเป็นที่แรก ๆ นั่นเองนะครับผมนะ คันนี้ครับเป็นตัวแท้ง 300 ตัวดีเซลท็อปสุดแล้วนะครับ อยู่ที่ 1,279,000สำหรับขับ 4 แต่ถ้าขับ 2 ครับจะอยู่ที่ 1,179,000 นั่นเองครับ ต่างกันประมาณ 100,000 บาทนะ โอเคมา เรามาเริ่มกันเลยครับ คันนี้ครับเราจะมารีวิวเกี่ยวกับชุดแต่งโดยตรงนะครับ เริ่มจากบนลงล่างนะครับผมนี่นะด้านบนครับเราเป็นไฟแบบนี้ไฟ LED เวลาเราไปแคมป์ไปป่าครับ เราจะมีไฟ LED ตัวนี้ขึ้นมาให้ แต่สังเกตครับตัวนี้จะเป็นทรงหรู luxury นะ แล้วก็ตัวนี้เลยฝากระโปรงนะ ฝากระโปรงตัวนี้เนี่ยออกแบบมาแบบเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเคยดูพวกมัสแตงนะตัวระบายตัวนี้สามารถใช้งานได้จริง ระบายความร้อนได้จริงนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ไฟตัวนี้เลยนะ ไฟตรงนี้เปลี่ยนใหม่เป็น LED นะ ไฟ daytime นะ แล้วข้างในลูกแก้ว 2 ดวงครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกด้านล่าง หรือไฟส่องสว่างด้านบนก็เปลี่ยนใหม่นั่นเองนะครับนะ โอเค ต่อมาเลยนี่สเกิร์ตนะ สเกิร์ตของเราเปลี่ยนชิ้นใหม่ยกเซตนะ มีไฟเนี่ยสังเกต LED ทั้งโคมนะ มีความเป็น luxury ด้วย แล้วก็มีความสปอร์ตในตัวนะ พร้อมกับไฟตัวตัดหมอกมาด้วยนะครับผมใช้งานได้จริงนะ แล้วก็ลิ้นนะ ลิ้นตัวนี้ครับมันเป็น Kevlar นะ Kevlar คนที่เขาเรียกว่าอยู่ในสายวงการรถเนี่ยใครที่ใช้ Kevlar เนี่ยรู้กันอยู่ครับว่าไม่ธรรมดานะครับผมนะต่อมาคิ้วซุ้มล้อนี่คิ้วซุ้มล้อตัวนี้เลยครับ ไม่ใช่แค่สีที่เราเปลี่ยนนะแต่ก็เป็น Kevlar นะที่มันออกมาให้เข้ากับสีตัวขาวของเขานะสีดำก็เข้า สีส้มก็เข้า ทุกสีที่เป็นสีของตัวรถเดิมของตัวแท้งเขาเนี่ยเข้าหมดเลยนะครับผมนะและคันนี้ครับโหลดลง 2 นิ้วเปลี่ยนโช้คใหม่เป็นตัวโช้ค Queen Series นะ เป็นตัว เน้นความเร็วนะ หรือลูกค้านะสามารถปรับ sub track ได้ จะเอานุ่มก็ปรับไปที่ 1 นะ จะเอาแบบว่าเน้นความเร็วสุดแข็งกระด้างหน่อยก็ปรับไปที่ 8 แต่ถ้าเอาแบบเขาเรียกว่าพอดีพอดีก็ปรับไปที่ 4 นะ และคันนี้ครับโหลดลง 2 นิ้วเห็นไหม ก็คือเปลี่ยนโช้คไปครับ และตัวนี้ครับเป็นยางนะซีรีส์อยู่ที่ 285 นะทับ60 R18 285 คืออะไรครับ 285 คือที่สัมผัสกับพื้นถนน ตรงนี้เนี่ยแก้มยางมันจะใหญ่นะ แล้วเราออกแบบให้มันเข้ากับตัวคิ้วล้อให้มันพอดีกันถูกไหมและออฟเซ็ตตัวนี้ครับประมาณบวก15 หรือประมาณออฟเซ็ต0เนี่ยพอดีกับตัวคิ้วเลยนะล้อตัวนี้ครับเป็นล้อแม็กฟอร์ดนะ แม็กฟอร์ดเนี่ยนะครับเรามีตั้งแต่แม็กธรรมดาอลลอยคือแม็กติดรถ แล้วก็แม็กไปเป็นตัว Flow-Forming นะแต่ตัวนี้เนี่ยต้องพูดอย่างนี้ครับแม็กฟอร์ดเนี่ยน้ำหนักเบาที่สุด แล้วก็มีราคาที่แพงที่สุดเท่านั้นเองนะเห็นข้างในไหมตัวนี้แหละเขาเรียกว่าสุลต่านนะตัวนี้ครับเราจะมีเบรก Cadillac หรือเบรก Panamera เลือกได้นะ จะมี 19Z 20Z แล้วแต่เนาะแล้วก็ขนาดจานเบรกไอตัวนี้เนี่ยนะล้อมันเป็นขอบ 18 ถูกไหมเราจะไปใส่ขนาดจาน 405 ก็ไม่ไหวมันเต็มเกินไปนะควรที่ประมาณ 380 ถึง 360 เป็นต้นเนาะก็สามารถเลือกได้ทุกแบบนะเซาะร่องหรือเจาะรูนะทำได้หมดทุกรูปแบบเลยนะครับสำหรับช่วงล่างแบบนี้นะยางโตโยต้ารู้ๆกันอยู่นะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่เขาเรียกว่าคนสายเล่นรถเนี่ยรู้จักกันดีนะโอเคเป็นไงดูตรงหูกระจกเราเก็บรายละเอียดทุกจุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Kevlar ต่างๆนะ คันนี้ก็ติดฟิล์มนะคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวคันนี้ครับจะแต่งตัวบันไดข้างเข้าไปอีกนะ และที่เขาเรียกว่าเป็นพระเอกของงานนี้ครับเขาเรียกว่าภายในนะเราจะชีวิตจริงเนี่ยเราจะอยู่กับภายในมากที่สุดถูกไหมนี่เป็นไงโอ้โห นี่คือเบาะหนังอิตาลีแท้นะฮะ โคตรหล่อเลยนะนี่ข้างในนะผมนะ ทุกชิ้นส่วนสามารถเก็บรายละเอียดให้ได้แบบนี้เลยนะฮะ ภายในเนี่ยเราสามารถขับไปแล้วก็โอ้โหเขาเรียกว่าสวีทกับแฟนนะหรือใช้งานจริงแบบนี้เลยนะหุ้มหนัง Alcantara ทุกอย่างครับครบวงจรแบบนี้เลยนะฮะ เป็นไงหล่อไหมอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังบ้าง โอ้โหแต่แดนนะแล้วเวลาเราไปกลางคืนอ่ะนะเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูมันจะมีไฟเขาเรียกว่าไฟนอนดูดาวอะไรแบบนี้นะโอ้โหหล่อจัดหล่อจริงนะสำหรับแบบนี้นะชอบไหมถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะมีรถแบบนี้มารีวิวให้พี่ๆได้ดูอีกเยอะเลยนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายบ้างสุดท้ายไม่ท้ายสุดครับนี่เป็นไง ครอบฝายางอะไหล่นะครับก็ดูมีมิตินะเหมือนอเวนเจอร์นะขับรถตามมารู้เลยว่าเฮ้ยคันนี้มันรถแท้งนี่หว่านะ ไม่เหมือนที่เหมือนอีกเจ้าหนึ่งนะเป็น BB ถูกไหมแต่นี้คือตัวแท้งครับนะเป็นแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับท่อคู่แบบนี้นะท่อคู่แบบนี้ซื้อเพิ่มนะครับนะไม่ได้มากับชุดตัว Super Tank นะฮะแล้วก็นี่เลยสเกิร์ตแบบนี้นะไฟทับทิมไฟหลังแบบนี้นั่นเองนะครับ ยังไม่หมดนะแล้วเปลี่ยนกันกว่าประมาณ10กว่าจุดอะนะมีสปอยเลอร์ตรงนี้ด้วยนะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะเห็นนะ โอ้โห ขนาดนี้พยายามพูดเยอะที่สุดแล้วนะฮะแต่ก็ยังเก็บรายละเอียดจะไม่หมดเพราะว่าจะมีแต่งอีกประมาณ3อย่างนะเดี๋ยวรอชมแล้วกันว่าจะออกมาแบบไหนนะครับวันนี้ครับถ้าเห็นแบบนี้แล้วอยากได้สไตล์นี้ครับสามารถโทรมาปรึกษาผมได้ที่เบอร์ 095-275-4654 นะครับผมไอพานุครับเกตวอลมอเตอร์ครับยินดี ให้บริการครับออกรถครบจากศูนย์กับผมได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ